ที่ว่าจะต้องจอง พี่จะได้จองไว้ แหมใส่ชุดเข้ากับ สีบ้านเลยเนาะ สิ่งแท้ไปขึ้นรถ ผู้ร่วมชะตากรรมล่องแก่ง
น้องพิงน้องพิงมานั่งข้างหน้ามาเดี๋ยวฝนตกเปียก
ไปหนึ่งคน สองคน สามคน ไป ล่องแก่ง ตกฝนตกพอดี ล่องแก่งทั้งฝนแล้วค่ะเนี่ย โอ้โหตกแรงด้วย
แล้วเราเราไม่เปียกหรอก เพื่ออะไร แล้วโทรศัพท์ฉัน
อะไรกันครับเนี่ย ตกเร็วกว่านี้ก็ไม่ได้แม่งตกพอดีเลย
ก้าวขาขึ้นรถฝนตก
อันนี้น่าจะเผาหัว เผาหัวก่อน ดูความขนลุก ดูสัตว์ พอมาถึงที่ ถึงที่ฝนหยุดพอดี โอ้โห ชีวิต นี่ สายน้ำพื้นที่สายน้ำนี่ครับ รถเอาเรือมาลง คนแบกเรือลงรถ ไปแล้วครับ ไงวะ
ก็มีคนนำเราใช่ไหม
ใช่เขาจะมีคนอยู่ข้างหลังเรา
อันนี้คือทางลง
อันนี้สไลด์ไปเลย กระจิบอีกแล้ว
ทั้งหมดห้าคนใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวเออขอคนพายทั้งหมดสี่คนเนี่ย
อ่า
คนพายสี่คนจะพายข้างหน้าสองคนหลังสองคนแล้วก็หนึ่งคนไม่ต้องทำอะไรพี่นั่งกลางถือของอะไรครับ
ใครจะไม่ทำอะไร
หนึ่งคนนั้น
อ่า ใครไม่ทำอะไรจะถือกล้อง
โอเค
เออนั่งกลางนะครับหันหน้าออกด้านนู้น
แล้วหัวหัวอยู่ไหน
รู้หัวให้พี่ผู้ชายนั่งคู่หน้าแล้วก็พี่ผู้หญิงสองคนพายคู่
โอเค
มันจะพายสี่คนนะพี่
พี่จะพี่เป็นคนไม่พายอ่ะ
พี่นั่งตรงกลางนั่งนั่งสามเบาะนั่งกัน
โอเค พี่ลงแล้วนะ
อันนี้ไม่เกี่ยวพี่นี่นั่ง นี่พี่
นายเห็นนั่งไหนนายเห็น
นั่งขอบสีฟ้าได้เลยนะครับผมนั่งขอบด้านบนได้เลยใช่ครับเสียบขึ้นนั่งขอบเอาขาเข้าในเรือนะพี่ รองเท้าใครไม่สะดวกใส่ถอดไว้ในเรือได้นะครับ
ไม่เป็นไรพี่สะดวก
เวลาเข้าจะนั่งไหน
พี่ครับเดี๋ยวมองกล้อง
ให้น้องถ่ายหน่อย ถือถืออย่างเดียวพอ พี่กดไปถ่ายแล้ว เอ๊ะหนึ่งสองสาม เออมันอยู่คนเดียว
น้ำมันจะเข้าตามน้ำหนักพี่นั่งขอบด้านบนได้เลย นั่งขอบบนครับผมพี่นั่งขอบด้านบนคนพายอ่ะพี่
โอ้ถ่ายไว้แล้วใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยทำงานดิ
เอาเอาเอาโชว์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 
พายเลยพาย
ไปเลยพี่ฟุก
เฮ้ยข้างหน้าออกแรงหน่อยสิวะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องไปดันปล่อย
เสียงดีได้ไหม
เรือนะพี่ปล่อยนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
เวลาเจอกิ่งไม้แบบนี้พี่ให้เราก้มหมอบไว้ด้านหน้าไม่หงายไม่ดันนะครับก้มลงเฉยๆ
ค่ะ
โอ้โหข้างหน้าแม่งไม่พายเลยว่ะ
เรื่อยๆได้พี่พายเรื่อยๆ
เอาเราค่อยๆไป
เขาบอกว่าลำนี้น่ารักจังเลย
ไม่รู้หรอว่าเป็นเหมือนกันเนี่ย
พวกป้าป้าเขาบอก
เออชูสูงสูงสองเลย
เราพายทั้งหมดแปดกิโลพี่เราไปเรื่อยๆก่อนอะไร
จ้า
ตรงไหนที่ว่าต้องใช้แรงพาย
แปดกิโล
โดดน้ำเลยเหรอ
ตรงอื่นก็ไปเรื่อยๆก่อนอะไร
อืม
แปดกิโล
วันนี้พายมากี่รอบแล้วคะ
รอบแรกไงตั้งแต่
เฮ้ยจริง
เอ้ย
ไม่เชื่อหรอ
อะไรนะ
เพิ่งออกรอบแรก
รอบเดียว
เรือมีหลายเจ้าพี่
เอารอบเดียวแรงดีนี่
อ๋อ
น้ำเยอะมาก
เดี๋ยวมันจะมีแรงกว่านี้ใช่ไหม
ใช่จะมีน้ำแบบช่วงเป็นแก่ง
อ่า
ข้างหน้านะจ๊ะ
ของหมูย่าง น้องคอหมูย่าง
หมูกระทะ ไปแล้วนะ คุณคุณใช่ใช่อยู่ห้องสีเนี่ยใช่รู้จักร้าน เขา bye bye ใส่ก็เลย bye bye ใส่เขาบ้าง เอาละเตรียมตัวนะพี่บุ๊ค
อันนี้แอ่งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสี่ประมาณนี้
มีกี่แอก
ไม่รู้ เฮ้ยเอามาขี่ไว้ตรงกลางไม่ดี
พี่โอล่วงลงมาเลยอ่ะ โอ้น้ำแรงเฮ้ยฟุกทำงาน
ผ่านมาครึ่งทาง
แผ่นก็ไปดี
สวัสดีครับ 哎呦我的妈！สวัสดีครับสวัสดีครับ คืออยู่คืออยู่
ชิวชวนชิว
โอ้ยบรรยากาศชิลจริง คนเพียบเลย
เขายังไม่เปิดเปิดตอนเย็น เดาเอา น้ำเย็นมาก เดี๋ยวสามแม่
แต่จะหมดแล้วอ่ะ
เอาไว้เล่นสไลเดอร์กัน ต้องมีคอนแทค
แต่สุดท้ายแล้วใช่ไหม หักในอีกแล้ว ดูดูฝั่งนู้น
โอ้นี่ชิวมาก เอาหมอบนะจ๊ะหมอบนะจ๊ะ เหนื่อยไหมจ๊ะถ้าน้ำลงเขาก็เอาโซ่ลงมาวางข้างล่าง เหนื่อยมาก อุ้ยไปโค้งนะไม่ถูกเข้าโค้งนะ ไม่รู้ไปเดี๋ยวสิ ปากโค้งปากโค้ง
โอ้ทางโค้งฝั่งนู้นก้อนใหญ่เลย
ข้างหลังเขาตีลังกาหมุนเลยอ่ะเขาหมุนเรือแบบ
อะไรก็หมุนเนี่ย
เรือเขาหมุนกันเองอ่ะอ๋อ
คนคนคนหลังเขาหมุน
อยากเล่นมั่งอ่ะเอาตายแล้ว
มองได้ดอกอยากเล่นมาแต่งงนะ
เจ้าคือปลาสายลับ
อิ่มเอมประทับใจ ที่สุดทริปนครนายกทริปนี้ กับการล่องแก่งที่พวกเราไม่เคยเล่นเลยเล่นเป็นครั้งแรกนะครับ
จบจ้า
สนุกสนาน
จ้า
ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งทริปนะครับสำหรับครอบครัว